วันนี้ Sribal Channel จะมาตอบโจทย์นะคะ กินอะไรถึงผิวดีค่ะ มีคนถามมากมาย มาดูคำตอบกันเลยนะคะ ดูเอาเองเลยค่ะว่ากินอะไรถึงผิวดี มีถามมาเยอะมากค่ะ ใช้ครีมบำรุงผิวอะไร นี่ค่ะ ส้มตำปูปลาร้าค่ะ อาหารที่ชอบมาก ไม่เกี่ยวกับครีมบำรุงผิวเลยนะคะ มีขนมจีนด้วย Sribal Channel ชอบมากค่ะ ตำส้มตำปูปลาร้า เดี๋ยวจะมีสรุปให้ดูนะคะ นี่มะเขือเทศสดๆ ทานเข้าไปเลยค่ะ ทั้งกินทั้งตอบโจทย์นะคะ คนที่ถามมาทำไมผิวสวย อร่อยมากค่ะ ผิวสวยคือได้แม่มาค่ะ แม่เป็นคนผิวสวยค่ะ แล้วก็ Sribal ก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน ทานอาหารแบบพื้นบ้านนี่แหละค่ะ หิวจริงๆค่ะนี่ ทานอาหารแบบพื้นบ้านของเรา ไม่มีครีมบำรุงผิว ดูแลผิวพรรณธรรมดานี่ค่ะ ทานอาหารกินอาหารก็พื้นบ้าน อาหารพื้นๆค่ะ อร่อยทุกคำค่ะ ถ้าไม่หิวจริง ทานไม่ได้ กินไม่ได้ อร่อยขนาดนี้นะคะ นี่คือ การกินที่อร่อยที่สุด มีคนหลายคนถามถึงนะคะ อาหารไทยในตำนานนะคะ มีคน หลายคนถามว่า ผิวสวยเพราะอะไร นี่ค่ะเผ็ดอร่อยหอมปูดองด้วยนะคะ อาหารในตำนานของเรา โดยทั่วไปเรียกว่าตำโคราชค่ะ มีโรยถั่วด้วย Sribal Channel ชอบถั่วคั่วหอมๆโรยเข้าไป พ่อค้านี่รู้เลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆ พ่อค้าเห็นหน้า Sribal Channel นี่รู้เลยไม่ต้องได้สั่งมากมาย เพราะว่า ทานกันประจำค่ะถั่วลิสงคั่วหอมมากเลยค่ะ มาใหม่ๆเลย นี่ค่ะ อาหารการกินที่ทุกคนถามว่า กินอะไรผิวดี ใช้ครีมอะไรผิวดี มาดูกันเลยนะคะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย อร่อยมากค่ะ ใส่มะกอกด้วย ไม่จำเป็นเลยค่ะ ครีมบำรุงผิวสำหรับ Sribal เห็นไหมปูนาดองค่ะ ปูนาดองเกลือ อร่อย มันหยดค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Sribal Channel นะคะ วันนี้มาไขข้อข้องใจแล้วค่ะ กินอะไรถึงผิวดี ใช้ครีมบำรุงอะไรถึงผิวดี อร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดด้วยหมดจานเลยค่ะ ขอบคุณมากสำหรับผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะคะตำโคราชขอบคุณค่ะ